สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสิบสี่วิก่อนที่จะอัปเดตในวันที่ ห้า กรกฎาคม เวลาสามทุ่มครับ แสงจากซูเปอร์โนวาครับ ก็อันนี้ส่วนผมครับ โอเค กลับมาสว่างแล้วครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ แต่ว่าผมปลูกปลูกไปหลายต้นแล้วครับ เพราะว่าเมื่อกี้ของขายแบบเต็มสต็อกเลยครับ แบบขายหมดเลยครับ กลับมาที่สวนครับ นับเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ วิครับ จะอัปเดตแล้ว เหลืออีก แปด วิครับ ก่อนจะอัปเดต อัปเดต อัปเดตนี้ก็คือของขายเต็มสต็อกครับ เลื่อนดูว่ามีอะไรขายบ้างครับ การอัปเดตนี้เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะครับ นี่ครับ ไดโนเสาร์เกิดแล้ว แล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับ ก็มาดูที่ร้านมีเมล็ดใหม่มาด้วยครับ เอิ่ม ดูว่ามีอะไรให้ฟรีบ้างครับ นี่ ตรงนี้ของขายเพียบครับ ราคาถูกด้วย เมื่อคืนนี้มีซูก้าแอปเปิลขายด้วยนะครับ ซื้อไปแล้วสองต้น นี่ก็เป็นส่วนของคนอื่นนะครับ มาดูตรงกลางกันว่ามีอะไรมาบ้าง ตรงนี้ก็คืออะไรไม่รู้ครับ อ๋อ ตรงนี้เอาไว้สามารถคราฟของได้ครับ ส่วนตรงนี้เอาไว้เทรดสัตว์เลี้ยงครับ สามารถเอาสัตว์เลี้ยงมาเทรดได้ แล้วก็จะได้เป็นไดโนเสาร์ครับ แต่ว่าต้องอยู่ในแมปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ ตรงนี้เอาไว้เทรดสัตว์เลี้ยง แต่ว่าก็ผมก็ยังเทรดไม่เป็น ผมก็เลยกดมั่วๆ ผมก็เลยเอาสัตว์เลี้ยงมาลองเทรดดูนะครับ อุ้ย สัตว์เลี้ยงของใครครับเนี่ย ทำไมมันใหญ่จังครับ ตอนนี้ก็มาดูครับว่ามีอะไรเติมของบ้าง จบคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ